เธอรักจะพาข้ามไปทางนี้เหรอ
ตอน ใช่นั่งรถแท็กซี่ไป
รักไลฟ์สดแล้วเหรอ รักวางขวดไว้ดิจะได้ไม่หนัก วางขวดไว้ข้างล่าง
ตอนเรือพระราชพิธีผ่านไง
เอาตั้งเวทีให้เขาหน่อยเนี่ยทำหน้าปกแล้วทำหน้าปกให้สวยแล้วให้เขาไลฟ์แล้วค่อยเปลี่ยนได้ไหม
เรือ ไม่สวยหรอกเนี่ยก็ถ่ายเนี่ย
รักทำหน้าปกเอ้าทำหน้าปกมันก็สวยดิทำไมจะไม่สวยเอาแนวยืนหรือแนวตั้ง
แนวนอนสิ
เอาเหรอทำหน้าปกนะ
เออ แต่ตอนนี้กำลังลำเลียง
มันต้องเขียนตัวหนังสือคนจะได้เข้ามาดู
เอาเขียนตัวหนังสือไงวะ
เอ้าเหมือนทำหน้าปกคลิปมาแบบนั้นพี่เป็นหลอดก็เคยบอกมึงไม่จำคนก็เข้ามาดูเหมือนกันที่เป็นหลอดบอกอ่ะ
อ๋อ อ๋อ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  เออเออโอเค
ไลฟ์สดเยอะกว่าคลิปอีกช่วงนี้คลิปมึงไม่ปัง
เออ
เออ แล้วเขาหา เขาเครื่องนี้เครื่องนี้ไลฟ์ดีกว่าเนาะ
โอ้ไหวไหมเนาะ ตอนนี้กำลังลำเลียงนะคะลำเลียง ฝีพายนะคะลงเรือ ตอนนี้เขากำลังยังไม่ตั้งนะคะยังไม่ตั้งขบวนนะ อ้าวสวัสดี ลูกกวาง ก็จะสั่นๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็น สะพานพระราม8อะเนาะรถมันวิ่งตลอดน่ะ มันก็จะแบบ ขยับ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 
พับปะนั่น
อืม
มีคนแอบชั่น
ไม่เป็นไรเข้ามาได้ไหมล่ะ
รักเขาพิมพ์ไงวะ
ก็จะมองไม่เห็นเรือสุพรรณหงส์นะนู่นไกลๆนู่นที่มี
รักพิมพ์ให้หน่อยพิมพ์ให้หน่อย ดูหน่อย
หลังคาสีแดง นู่นนะคะตรงนู้นนะคะไกลๆเลย
บอกให้แน่สิไลฟ์สดนี่ว่าขอ
โอเค ฝึกซ้อมขบวนพระราชพิธี พยุหยาตราทางชลมารค เอาใหม่กดใหม่ พยุหยาตราทางชลมารค รักตรงไหนสวัสดีค่ะสวัสดีสี่ท่านจ้า
อันไหนวะรักอ่ะกดข้างบนหรือข้างล่าง
อันล่าง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งขบวนนะคะตอนนี้กำลังลำเลียงนะคะ ฝีพายนะคะลงเรือนะคะตอนนี้นะ
ขนมก็อยู่ข้างล่าง
ฝากทุกท่านกดไลค์ให้ด้วยนะ เรือสุพรรณหงส์จะอยู่นู่นไกลๆเลยนะคะอันนั้นเรือน่าจะเป็นเรืออนันตนคราชนะเท่าที่เห็น ตรงนู้นนะคะแถบๆนู้นเลย
ไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ ไม่ทำเป็นสีไม่ทำ
ถ้าซูมไปมันก็จะสั่นเพราะว่า รถวิ่งตลอดเวลานะสะพานไม่ได้นิ่งเลย
ไม่ค่อยเลย
นะ
ก็
แตกแตกมากแตกมากอยู่ตรงนั้นแหละ ก็จะสั่นภาพก็จะสั่น
ไม่ได้โคเข้าเลยนะนี่
ตอนนี้ ยังไม่ได้จัดริ้วขบวนนะคะ
นี่ไม่ได้โคเข้าให้เลย
เพราะป๊าป๊าไม่เอาเข้าละ
โคละโคมาแล้วตาละแล้ว
เนี่ยก็จะมีฝั่งนี้อีกนะคะฝั่งนี้ก็จะมี
โอ้
อีกด้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ นี่นะคะเห็นพี่ๆนะคะเนี่ยค่ะ เขากำลังนำฝีพายนะคะพี่ๆฝีพายนะคะ มาขึ้นเรือนะคะพระราชพิธี นี่นะคะก็ไปเรื่อยๆ มาได้ทีละ8นายนะคะ นี่ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่จะเป็นเรือดั้งนะคะแล้วก็มีเรือรูปสัตว์นะคะ ใส่ประแจเอ้า ใส่ประแจขังไว้ด้วยใช่ไหมลูกกวาง ใส่ยังไงอ่ะ โอ้ยตาย ไม่เคยใส่ ใส่ประแจ อ๋อใส่ประแจให้ลูกกวางแหม โอ้ยตายตายตายไม่ได้ใส่นานแล้วเอออ่ะใส่แล้วลูก ไม่ได้ใส่นานแล้วลืม นี่นะคะเขาก็ลำเลียงนะคะเนี่ยจะให้ดู ลำเลียงนะคะ นี่ มือไม่นิ่งนะคะเพราะว่าสะพานไม่ค่อยนิ่งนะคะตอนนี้นะสะพานรถวิ่งตลอดเลย ตอนนี้ก็ไม่มีเรือวิ่งแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เคลียร์แล้ว เจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้เรือโดยสารวิ่งแล้วนะคะตอนนี้นะ คือปิดการโดยสารแล้วนะคะของเรือ ก็จะมีหลายลำนะคะ เรือเจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีหลายลำที่ลำเลียงนะคะ พี่ฝีพายนะคะอันนี้ก็อีกหนึ่งลำนะคะ ก็กว่าจะครบนะคะก็อีกสักพักหนึ่งอะค่ะ กว่าจะครบนะคะ นี่นะเขาก็จะลำเลียงนะคะ มาขึ้นเรือนี่นะคะ เรือพระราชพิธีนะคะ แต่ละลำ โอเคฮ่าฮ่าพระขอบคุณครับแม่ ใส่ไม่เป็นไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วอะลูกกวางเออ เรือเอกก็อยู่ท้ายๆนะคะ พี่เรือเอกอยู่ตรงนู้นนะคะท้ายๆเลยจะมองไม่ค่อยเห็น ไกลมากนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมตรงต้นขบวนเลยนะ โอ้พี่ช่างภาพก็เยอะแยะเลยนะวันนี้ เพราะว่า <laughs> วันนั้นไปแล้วไม่ได้ภาพกัน ไปรอผิดจุด พี่นักข่าวเพิ่นจะมาได้ปะเนี่ย ได้แล้วครับได้แล้วครับโอเคครับ
ไปแล้วเขากลับมานี่ป่ะ
ไม่กลับค่ะ
ก็คือไปแล้วก็ไปจอดที่อู่
ไปแล้วก็ไปจอดตรงวัดอรุณสักพักหนึ่งอ่ะก็
แล้วก็เข้าอู่
เหมือนพักกันแล้วก็เข้าอู่เลย ใช่ค่ะ
ก็คือเริ่มจากตรงนี้แล้วก็ไปจบที่โน่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถ้าเขาเริ่มไปแล้วพี่ก็นั่งแท็กซี่ไปก็ได้แล้วก็ไปตรงวัดไอ้นี่ก็ได้วัดอรุณหรือไม่ก็วัดระฆังอะค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่เขาจะถ่ายจากวัดอรุณมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะผมว่าจะไปถ่ายแถวตรงวัดพระแก้วฝั่งวัดพระแก้วแล้วเอา
ถ้าเตียนไม่เปิดนะพี่ปิด
เหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าพี่จะถ่ายจริงพี่ต้องไปตรงท่าวัดโพอะค่ะ เพราะว่าที่เขาทำใหม่ตรงท่าวัดโพสวยๆอะค่ะทำใหม่
ไอ้ที่เขาทำใหม่ที่เป็นลานจอดรถใช่ป่ะ
ไม่มีลานจอดรถค่ะ เป็นไอ้หลังคาสีส้มอ่ะเนี่ยคล้ายๆแบบนั้นอ่ะหลังคาสีส้มคู่กันนะคะอันเล็กๆอ่ะเป็นท่าวัดโพอันนี้ท่าเตียนอันนี้ท่าวัดโพอยู่ข้างๆกัน
ไอ้ถ้าเต็นไอ้ตรงที่ว่าผมเมื่อก่อนมันเคยเข้าไปถ่ายรูปได้อะไรได้ที่ ปิดปรับปรุงใหม่อะไร
ใช่ค่ะตอนนี้เขาปิดเหมือนกันปิดหมดเลยเขาไม่ให้เข้า
หรอ ก็คือถ่ายไม่ได้ต้องเข้าไปที่
มีท่าวัดโพค่ะที่ถ่ายได้ถ้าท่าวัดโพจะตรงข้ามกับวัดอรุณเพราะว่าเรือสุพรรณหงส์จะไปจอดตรงนั้นเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ไปจอดตรงนั้น
อ๋อแต่เห็นผมไปดูในรูปที่เขาถ่ายกันบางคนถ่ายจากวัดอรุณมามีมาฝั่งราชวัง
ใช่ ฝั่งวัดใช่พระราชวังใช่
วัดพระแก้ว อ๋อ
ก็บางทีก็ไปนะถ้าอยากไปตรงวัดอรุณก็นั่งแท็กซี่ค่ะไปเข้าหลังวัดอรุณก็เดินเดินออกมาหน้าวัดอรุณ
แล้วผมยังคิดอยู่ว่าถ้าเป็นฝั่งนี้แล้วฉากหลังถ่ายรูปฉากหลังวัดอรุณก็ต้องไปที่วัดโพอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ถ้าทางนี้ไม่ได้เลยธรรมศาสตร์เข้าได้
อืมหนูไม่แน่ใจค่ะ
เพราะว่าผมว่ากะจะไปทางฝั่งนี้ไง
เพราะว่าวันนั้นหนูไปตรงวัดกัลยาณมิตรแล้วทีนี้ มันเขาไปไม่ถึงปกติทุกปีเขาจะไปถึงไงทุกครั้งที่เขาจัดเขาจะไปถึงตรงนู้นแต่อันนี้เขาไปไม่ถึง เขาไปถึงแค่วัดอรุณอ่ะ
วันนี้มีเรือสุวรรณหงส์ด้วยใช่ไหม
มีค่ะนู่นอยู่ข้างหลัง
เออ
มีน่าจะครบทั้ง52ลำเลย เพราะว่าครั้งแรกวันที่1อ่ะก็ครบ52ลำ โอ้อีกนานเลยแหละเขาจะตั้งขบวนเพราะว่าเขายังลำเลียงไม่เสร็จเลย
บ่ายสาม
เขายังลำเลียงฝีพายลงเรือยังไม่หมดเลย
สะพาน
อันไหนคะ
ปิ่นเกล้าปะ
ปกปิ่นเกล้าค่ะปิ่นเกล้าใช่ค่ะ
ปิ่นเกล้าปิ่นเกล้าก็ขึ้นไปได้
ปิ่นเกล้า ไม่แน่ใจว่าขึ้นได้ไหม ขึ้นได้แหละทุกสะพานขึ้นได้ ขึ้นได้ค่ะ เออ
อ๋อก็ไปปิ่นเกล้ามาก็ได้ทางกัน
ได้ฉากไงได้ฉากไอ้
ได้
นี่ด้วย
เดิน
สะพานพระราม8ก็สวยนะพี่สวย
บ่ายสามเริ่มนะ
ก็จะสั่น <laughs> สั่นเครือเลย ไลฟ์สด นี่นี่นี่ สวัสดีค่ะฝั่งตรงข้ามวัดอรุณถ่ายได้ครับสวยงาม ใช่ค่ะฝั่งตรงข้ามวัดอรุณได้ค่ะตรงท่าวัดโพ ท่าเตียนยังปิดอยู่ไหมคะพี่ ตอนนี้น่ะ พี่กิติยาท่าเตียนยังปิดอยู่ไหมคะ วันที่ไปวันที่1อ่ะปิดค่ะปิดปรับปรุงไม่รู้ปรับปรุงอะไร แต่ตอนที่หนูดูใน TikTok อ่ะเขาถ่ายอันเนี้ยสวย จากเขาอยู่บนสะพานพระราม8เราก็ถ่ายไปสวย
อ๋อเรือเขาจะออกมา
ใช่ ใช่ค่ะเขาจะออกมาเต็มเต็มเนี่ยค่ะแล้วก็เรือสุพรรณหงส์อะค่ะเขาจะมาเขาจะเกือบท้ายเพื่อนอะแล้วเขาก็จะไอเนี่ยจะกินลอดใต้สะพานอะจะเจอสวย
นานไหมครับกว่าจะไปถึงนู่นไม่ไกล
นานค่ะนาน หนูรออยู่นู่นก็4:30อ่ะไปถึงนู่นอะ แล้วแต่น้ำด้วย
ตอนนี้น้ำ
ใช่ถ้าน้ำมาทางเนี้ยก็ไว
มาทางนี้น่าจะไว ดูก่อนว่าผมเอามอไซค์มาเผื่อจะไปดัก
ใช่ค่ะ
ปิ่นเกล้า ไปนู่น
น้องมิ่งคุณยายสวัสดีค่ะ หนูว่าไวนะวันนี้เพราะว่าน้ำไปทางนี้ น้ำไหลไปทางนี้เพราะว่า
น้ำลง
ใช่เพราะว่าวันนั้นน่ะที่สะพายกันน่ะต้านนะต้านเลยอ่ะ กว่าจะไปได้ สวัสดีค่ะไม่ทราบค่ะที่แนะนำคือเห็นใน TikTok เขาถ่ายมาได้สวยงาม background คือวัดอรุณโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่กิตติยา นี่นะเราถ่ายที่สะพานพระราม8นี่สะพานพระราม8นี่นะคะ ก็มีพี่เข้ามาถ่ายกันเยอะเลยนะ รอเต็มเลย นี่นะคะพี่เขาก็ขึ้นเรือกันแล้วนี่ เห็นไหม น่าจะใกล้ครบแล้วนะคะ น่าจะใกล้ครบแล้วแหละ เรือข้างหน้าเรือดั้งอันนี้ยังเหลืออยู่ กี่นายอ่ะ น่าจะประมาณ5 นาย แล้วน่าจะอีกสักพักหนึ่งอะค่ะบ่าย 3 โมงยัง อีกครึ่งชั่วโมงอะพี่ กว่าเขาจะจัดขบวน เนี่ยพี่เขาก็ เนี่ยกลับไป รับพี่ฝีพายนี่ ให้ดู เรือ มันโต้น้ำอ่ะ เนี่ยเห็นไหม มายากมากเลยอ่ะเพราะว่าน้ำมันไหลเชี่ยวอ่ะเห็นไหม
นี่สิ มากี่คนของเธอ
สี่
คุณยายเหรอ
คุณยายอยู่นี่
คุณยาย
เนี่ยเห็นไหมโต้แบบโอ
คุณยายไม่มาชวนคุณยายแล้ว
้ โหเปียก โอ้น่ากลัว เออแล้วเป็นเรือเล็กอ่ะน่ากลัวมากแต่เขาคือเขามีเจ้าหน้าที่นะคะมีเจ้าหน้าที่นะคะ
10 คน
มีเจ้าหน้าที่อยู่บนเรือเล็กนะคะทั้งหมด 4 คนนะคะปิดท้ายหัวท้ายนะ
อากาศ ถ้ามาแดดถ้าจะไม่แดดแล้วก็คอยก็ไม่มี เสื้อแขนยาวเอาแขนยาวมาแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้เพราะมันร้อนมาก
นี่นะ
และเขาจะดู เคลียร์พื้นที่แล้ว
โอ้สุดยอด
เคลียร์พื้นที่ไม่ให้เรือวิ่งนักท่องเที่ยวอดเที่ยวกันเลยวันนี้วันพฤหัสเขาจะ
เออนะ
ปิดเลยน่าจะปิดตั้งแต่บ่าย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว ปิดน่าจะปิดตั้งแต่บ่าย 2บ่ายโมงอ่ะ
อ้าวคุณยายมาอีก ทำไมไม่เอากระเป๋ามาเอามาแต่มันเต็มนะหวาน
<laughs>
มันเต็มเสื้อตัวเดียวก็เต็มแล้วกระเป๋า
ขวดน้ำหนูอยู่ไหนดูนู่นนะคะ
ก่อนนะคุณยายสวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีให้ฟังคุณยาย ชวนคุณยายมาคุณยายไม่มา
อันนี้หนูอยู่ริม
เรือมาวันนี้เป็นไงคะสวยงามมากขอบคุณการก็เป็น
ไอ้นี่นะริม สะพานพระราม8ยังไม่ตรงกลางนะคะเพราะว่าร
ฝาก ทำให้เรา
อขบวนนะคะจัด ให้เต็มให้เต็มลำน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปตรงกลางแม่น้ำกลางสะพานนะคะ มาได้ทีละ8นายนะคะ ทั้งหมดนะคะใช้ฝีพายทั้งหมดนะคะ 2,200 กว่านายนะคะ เรือตรงนี้ก็ยังไม่เต็มนะคะ เรือดั้งนะคะเรือดั้ง2ลำนี้ก็ยังไม่เต็มนะคะ มาได้ทีละ8นายนะคะเดี๋ยวหนูพาไปดูตรงนู้นดีกว่าเนาะตรง ที่ พี่ฝีพายเขาขึ้นเรือกันเนาะ นี่เขาจะอยู่ทางนู้น อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ เขาจะอยู่ตรงท่าน้ำตรงนั้นนะคะเพราะว่าพี่ๆเขาจะพักผ่อนกินข้าวกันอยู่ตรงนั้น นี่ชัดไหมอ่ะสว่างไหม เขาก็จะลงเรือกันตรงนั้นนะคะทีละ8นาย น่าจะมีเรือวิ่งอยู่ประมาณ5หรือ6ลำ นะ ไม่รู้หนูถ่ายอะไรให้ดูเนาะ ไม่รู้ว่าชัดไหมเพราะหนูไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดไอ้นี่อ่ะ ไม่ได้เปิดไฟหน้าจอ ขยับมาเรื่อย
ว่าไปหากรุงเทพไม่เคยไม่มีคนเคยเข้า ไม่เหมือนเรือนะ ถึงกี่โมงวะ ถึงกี่โมงวะเขาซ้อมบ่าย 3 โมงถึงกี่โมง
ๆ6 โมงเย็น
6 โมงเย็นจ้ะพี่ดิน6 โมงเย็น พี่มาได้นะพี่ดินมีรถส่วนตัวสบายมากเลยไม่ต้องนั่งรถเปิ้ลหรอกใครว่าเยอะ โอ้จากสมุทรปราการโอ้โหนั่งรถไม่ได้ นั่งรถไฟฟ้านะชั่วโมงหน่อยๆถ้านั่งรถเมล์เปิ้ลไป2 ชั่วโมงครึ่ง ที่แม่
บอกแกไม่มีเรือข้ามฟากแล้วนะ
อะไรนะ
ถ้าแกจะมามันไม่มีเรือข้ามฟากนะ
ไม่มีเรือข้ามฟากบอกใครวะ
พี่อินน่ะ
พี่จะมาไหนพี่ไม่ได้มา
เออนึกว่าพี่อินมา
พี่ไม่มาเขาปิดท่าเรือหมดเลย เขาปิดท่าเรือหมดเลยพี่เพราะอันไหนที่เราฝึกซ้อมกันคือต่างชาตินักท่องเที่ยวนี่ไม่ได้เที่ยวไง เขาปิดท่าเรือเลย เปิ้ลแค่นั่งรถเมล์แล้วก็เดินมา เดินขึ้นมา ถ้าใช่ครับพี่ เปิ้ลมา5 โมง พี่อินจะมาที่ พี่อินต้องมาวันแรง วันพฤหัส
ฝึกซ้อมนะคะมีทุกวันพฤหัสฮะ
สามที่เนี่ย วันที่สามป่ะที่สอง
ครั้งที่สอง
วันที่สองเหรอ
อืม ฝึกซ้อมนะคะมีทุกวันพฤหัสนะคะมีฝึกซ้อมย่อยของเรามีทั้งหมด10 ครั้งนะคะแล้วก็ จะมีฝึกซ้อมใหญ่อีก2 ครั้ง ซ้อมใหญ่นี่จะเป็นเดือนตุลานะคะ อันนี้คือซ้อมย่อยนะคะ ซ้อมย่อยก็จะซ้อมทั้งหมดนะคะเรือทั้งหมด52ลำเต็มนะคะ ใครอยากจะยิ้มมา เอาตายแล้ว ได้จ้า
ท่าเรือที่เพื่อนไปถ่ายวันนั้นน่ะ ท่าเรือท่าช้างเปล่า ที่
ถ้าเรืออะไร
ท่าเรือที่เราไปถ่ายมีแต่ขี้นกที่เขาบอกว่าเก้าอี้คนแน่นปกติอันนี้เขาซ้อมเก้าอี้เลยไม่แน่น
อ๋อ วัดกัลยาณิมิตร
วัดกัลยาณิมิตรพี่
แต่ไปไม่ถึงหรอก
แต่ไปไม่ถึงว่าตรงที่เปิ้ลไปอยู่อะวัดกัลยาณิมิตรนี่คือเขาอวยกระบวนตรงนั้นพอดีอวยเรือพอดีพี่
ถ้าจะให้สวยนะต้องอยู่วัดระฆังกับ
เออ
วัดระฆัง
ถ้าจะให้สวยต้องอยู่วัดระฆังนะแต่ถ้ามาวัดอรุณตอนนี้เห็นไหมอันนี้
วัดระฆังท่ามหาราชเนี่ย
วัดอรุณตอนนี้เห็นไหมถ้าไปรอกี่โมงว่ากว่าจะวนไปได้ไปถึง
โอ้วัดรุนตอนนี้ยังทันกว่าจะไปถึงก็4
ยังทันเหรอ
โมงครึ่งอ่ะ
อ๋อ กว่าจะไปถึง4:30กว่าขบวนจะไปวัดอรุณ
4 โมงครึ่งกับ 5 โมงเย็นเลยแหละที่นู่นน่ะ
เกือบ5 โมงเย็นจ้ะพี่กว่าจะถึงวัดอรุณนะถ้าไปวัดอรุณต้องไปรอตรงไหนอะ
หน้าวัดอรุณเลย
หน้าวัดอรุณเลยนะจะได้สวยงามวันนั้นเห็นเขามาถ่าย
ป้าป้าเนี่ยมาดู
ตาเต็มตา อะไรไลฟ์สดจนขี้ตาออก อินทักคุณยายยังเนาะสวัสดีค่ะ มัวแต่เมาส์ไปซัน
มัวแต่เมาส์มือสั่นอยู่เนี่ย
พี่อินทำงานหรือเปล่าตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณพี่ FC นะคะ รอไลฟ์รอ
ทางฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะคะ
ดูไลฟ์สดรอเขาตั้งขบวน
เรือพระราชพิธีมีทั้งสองฝั่งเลยนะนู่นยาวไปถึงนะคะอันนั้นคือสะพานอะไรนะ
ก็สวยมาก ไลฟ์สดมันจะสั่นแต่เวลาเราถ่ายคลิปมันจะไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่
เราจำชื่อไม่ได้อะ
เห็นเขาเอาลงในแอปดำสวยมากเลยถ้าไปอยู่มุมนี้นะ
อยู่จนถึงนู่นเลย
เขาจะทำแบบ สวยอะบอกไม่ถูกอะ อยากได้มุมสูงนะ <coughs> คุณยายยังอยู่ไหมคะคุณยายกินน้ำก่อนไม่ไหวแล้วตอนนี้ คนไม่ค่อยเยอะ คนเยอะมากเยอะมากเลย มาดูคนสองนู่นฝั่งนู้นเห็นไหมฝั่งนู้น เดี๋ยวจะซื้อก็มาถ่ายฝั่งนี้นอก เสื้อแดงเสื้อขาว52ลำที่อยู่นู่นจนสุดสายตาเลยตรงสะพานเขียวนู่นเลยวันนั้นป้าไปอยู่ตรงสะพานเขียวใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่คนละสะพานไหนบ้า
เอาคนละสะพานเหรอ <laughs> คุยสีเขียว
โอ้ย หลงกรุงอีหลี
แล้วสะพานที่เราขึ้นมานั้นสะพานไหนวะ
สะพานพุทธอีกนู่นทางโน้นนู่น
อ๋อเหรอค่ะแล้วสะพานพุทธ ก็เป็นแบบ ไป
เหมือนท้ายเรือเริ่มขยับแล้วนะคะตอนนี้ เปิ้ลเขาหนูคิดว่าเขาน่าจะตั้งขบวนแล้วแหละ
เอาไว้ตั้งโดน
เริ่มตั้งขบวนแล้ว เปิ้ล เขาเริ่มตั้งขบวนแล้ว
ตั้งขบวนแล้วเหรอ
อืม
เลยนะทุกคนขออนุญาตลงก่อน พี่อินคุณยายหยาทุกคนขอบคุณที่ให้กำลังใจค่ะ
เพราะว่าด้านท้ายเรือเริ่มขยับแล้ว
บ๊ายบายทุกคนรอชมนะคะบ๊ายบาย
โอเคนะคะทุกท่านเดี๋ยวรอชมคลิปนะคะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยว นะคะเริ่มตั้งขบวนแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ